เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
คณะท่าน จูเนียร์
ใจเย็นคุณสารวัตรครับเดี๋ยว
สองสองเพื่อนสอนเพื่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องนะครับใจเย็นครับใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
ลงก่อนลงก่อน
ผมเนี่ยผมว่ากิติแทนนะสองสองท่าน
เออกินแทน
โอเคโอเคด
กิติแทนิ
ฉันจำดิฉันจำคุณได้ค่ะคุณดีแทน
จำได้รอบที่แล้วแขกรับเชิญพิเศษกินเงินเดือนผมเนี่ยนะหนึ่ง สาม อ่าสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับพวกผมอีกแล้วนะครับ CHA-BO News กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมีข้อมูลมาพูดให้ฟังให้ความรู้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการบินสองท่านจะมาพูดให้พวกเราฟังกันนะครับก็ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปพบกับสองท่านผู้เชี่ยวชาญด้านนี้กันเลยนะครับทุกคนครับไปเลย
ไปเลย
ใช่ตัวเอง
ดีจ้ะตัวเอง
ดีจ้ะตัวเอง
กระผมพนะหม่อมหลวงราชวงศ์ตำรวจเอก รองศาสตราจารย์ดรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนนทวัฒน์ทับแสงสีครับ พวกเราสองคนนะครับ เราจะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสนามบินดอนเมืองนะครับ อันดับแรกเลยสนามบินดอนเมืองนั้นกองทัพอากาศนั่นแหละเป็นเจ้าของ <laughs> แต่ดำเนินงานโดยบริษัทท่าอากาศยานไทยนั่นก็คือ เอ โอ ที นั่นเอง สนามบินดอนเมืองนั้นเป็นสนามบินของทหารและ Public ก็คือสาธารณะ โครงสร้างสนามบินจะมีด้วย Airside Landside รูปแบบของอาคารผู้โดยสารนั้นจะเป็นรูปแบบ ปีแอร์ พิกัดที่ตั้งและรหัสสนามบิน ลองจิจูด หนึ่งร้อย องศา สามสิบหก ลิบดา สามสิบหก ฟิลิปดา ตะวันออก ละติจูด สิบสาม องศา ห้าสิบสี่ ลิบดา สามสิบหก ฟิลิปดาเหนือ สนามบินดอนเมืองนั้นอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล เก้า ฟุต ตั้งอยู่จากใจกลางกรุงเทพไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร รหัสไอกาตาของสนามบินคือ ดี เอ็ม เค ไอ เค โอ คือ วี ที บี ดี รันเวย์ของสนามบินดอนเมืองนะครับ จะมีอยู่ สอง ทางวิ่งแบบขนาน รันเวย์ สองหนึ่ง อาร์ ศูนย์สาม แอล ยาวอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย เมตร กว้าง หกสิบ เมตร รันเวย์ สองหนึ่ง แอล ศูนย์สาม อาร์ ยาวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เมตร กว้าง สี่สิบห้า เมตร ลักษณะของพื้นที่ท่าอากาศยานจะมีความทนทาน และเป็นพื้นยางมะตอย รันเวย์ สองหนึ่ง อาร์ ศูนย์สาม แอล เท่ากับ พี ซี เอ็น หนึ่งสองหก เอฟ ดี ดับเบิลยู ที รันเวย์ สองหนึ่ง แอล ศูนย์สาม อาร์ เท่ากับ พี ซี เอ็น หนึ่งสองหก เอฟ ดี ดับเบิลยู ที Precision Approach Runway สองหนึ่ง อาร์ Precision Approach Runway Category ทู ศูนย์สาม แอล Precision Approach Runway Category วัน Threshold Marking Runway Width ศูนย์สาม แอล สองหนึ่ง อาร์ มีความยาวอยู่ที่ หกสิบ เมตร Number of Strip มี สิบหก แถบ Runway Width ศูนย์สาม อาร์ สองหนึ่ง แอล มีความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร Number of Strip มี สิบสอง แถบ Runway Destination Marking ศูนย์สาม แอล สองหนึ่ง อาร์ ศูนย์สาม อาร์ สองหนึ่ง แอล พื้นที่โดยรอบๆรันเวย์นั้นจะมีความยาวมาก โอเคครับ ต่อไปเชิญคุณวันได้เลยครับ
สำหรับ Declare Distance Runway ของดอนเมืองนะครับ จะเป็นไปตามตารางนี้เลยนะครับ ส่วน Center Line Aircraft Stand Taxi Lane จะเป็นแบบทางตันนะครับ เป็นแบบ cul-de-sac แล้วก็มี mark อักษรตัว S กำกับไว้ อันดับแรกจะเป็นระหว่าง P Air สอง และ สาม นะครับ อันดับที่สองเป็น P Air สาม และ สี่ อันดับที่ สาม จะเป็น P Air ที่ สี่ และ ห้า อันดับที่ สี่ จะเป็นระหว่าง P Air ห้า และ หก และอันดับสุดท้ายนะครับ จะอยู่ข้างหลัง stand หกสิบแปด และ stand หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ความกว้างของ Taxiway พื้นผิวแล้วก็ความคงทนของ Taxiway นะครับ กว้างประมาณ ยี่สิบสาม เมตรถึง ห้าสิบ เมตรครับ ส่วนเป็นคอนกรีตและยางมะตอยครับ ส่วนความคงทนจะเป็นแบบ พี ซี เอ็น แปดสิบสี่ อาร์ ดี ดับเบิลยู ที ครับ และ พี ซี เอ็น แปดสิบหก เอฟ ดี ดับเบิลยู ที ครับผม Rapid Exit Taxiway ของดอนเมืองเขาจะมีอยู่ สาม Rapid Exit Taxiway นะครับ ตามภาพเลย ส่วน Taxiway Strip นะครับ ก็จะดูกันตามภาพเลยจะเป็นพื้นหญ้านะครับแล้วต่อมาจะเป็น Taxiway Edge Marking นะครับ ครับผม แล้วก็เป็น Intermediate Holding Position Marking นะครับ ของดอนเมืองจะเป็นตามรูปเลยนะครับ เป็นส่วนที่ต่อกันระหว่าง Taxiway สอง Taxiway นะครับมาถึง Apron นะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น ตารางเมตรนะ เป็นคอนกรีตมีความคงทนแบบ พี ซี เอ็น แปดสิบสอง อาร์ ดี ดับเบิลยู ที นะครับ ดอนเมืองจะมีหลุมจอดทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง หลุมจอดนะครับ แบบมีสะพานเทียบเครื่องบิน ยี่สิบเจ็ด หลุมจอด หลุมจอดระยะไกล เจ็ดสิบสี่ หลุมจอด และหลุมจอดเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขนาดเล็กนะครับ สิบ หลุมจอดด้วยกัน แล้วก็ Apron Safety Line นะครับ จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ ตามรูป ส่วนต่อมาจะเป็น Aircraft Stand Marking นะครับ จะสังเกตเห็นตรงที่ Nose Landing Gear นะครับ ในรูปจะเป็นแบบ Airbus สามสองศูนย์ นะครับ มีเท่านี้ครับ คุณพระท่านไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่าครับไปเลย
ซ้ำต่อไปพวกเราจะมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ใช่ไหมครับคุณเบ็ตตี้ครับ
แล้วก็จะมาเริ่มกันที่เรื่อง marking and sign นะคะ แต่ว่าเราหามาได้แค่ marking นะคะ เพราะว่า sign เราหารูปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่าถึง marking กันนะคะจากรูปนะคะก็จะมี
อืม
marking ที่เป็นพื้นหลังสีเหลืองและเป็นตัวอักษรสีดำนะคะ แล้วก็จะมีลูกศรด้วย อันนี้นะคะจะบอกทิศทางให้เครื่องบินไปทางตามลูกศรนะคะ โดยที่ในรูปก็จะเขียนว่าเป็นตัว B ก็แสดงว่าไป apron B นะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษร C ก็คือไป apron C ค่ะ และก็อีกอันนึงนะคะที่เป็นตัวสีแดงก็คือเป็น mandatory instruction marking นะคะ อันนี้จะเป็น marking ที่เอาไว้บอกกัปตันว่าด้านหน้าเป็นรันเวย์แล้วนะคะ โดยที่บน marking จะเป็นพื้นหลังสีแดงตัวอักษรสีขาวเขียนว่า ศูนย์ สาม แอล นะคะ หมายความว่าข้างหน้าของกัปตันคือรันเวย์ ศูนย์ สาม แอล นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพูดเรื่อง aerodrome beacon นะคะ การที่เราจะนำเครื่องบินเข้ารันเวย์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากและมักจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายนะคะ ดังนั้นจึงมี approach lightning เป็นสัญญาณไฟแสดงให้เห็นถึงแนวของรันเวย์นะคะ ซึ่ง approach runway ที่ว่าจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็คือ simple approach lighting system และ precision approach category ซึ่งในสนามบินดอนเมืองนะคะ มีดังนี้เริ่มกันที่ runway ยี่สิบเอ็ด อาร์ นะคะ เป็นแบบ precision approach category ทู and ทรี ส่วน runway ยี่สิบเอ็ด แอล นะคะ เป็นแบบ precision approach category หนึ่ง นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือ runway ศูนย์สาม แอล และ ศูนย์สาม อาร์ ทั้งสอง runway นี้นะคะ เป็นประเภทเดียวกันก็คือ simple approach ค่ะ ส่วนระบบ approach light system หรือ เอ แอล เอส ของสนามบินดอนเมืองเป็นแบบ PAPI ค่ะ ย่อมาจาก Precision Approach Path Indicators นะคะ ในทุกๆรันเวย์เลยนะคะ จะใช้ไฟเพียงสี่ดวงเท่านั้นนะคะ ในการบอกตำแหน่งของเครื่องบิน โดยไฟสีดวงนี้นะคะ สามารถบอกได้ ห้า ระดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง แสดงไฟสีขาว สอง ดวง สีแดง สอง ดวง แปลว่าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะคะ สอง แสดงไฟสีขาว สาม ดวง สีแดง หนึ่ง ดวง แปลว่าเครื่องบินอยู่สูงเล็กน้อยค่ะ สาม แสดงไฟสีขาว สี่ ดวง แปลว่าอยู่สูงมากเกินไปค่ะ สี่ แสดงไฟสีขาว หนึ่ง ดวง สีแดง สาม ดวง แปลว่าเครื่องบินอยู่ต่ำเล็กน้อยค่ะ ห้า แสดงไฟสีแดงสี่ดวง แปลว่าอยู่ต่ำมากเกินไปเลยค่ะ คุณกิติแทน คุณไอลาคะ
ต่อไปผมจะมาพูดเกี่ยวกับการบริการภายในสนามบินนะครับ โดยที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับที่ไว้ถามข้อมูลครับคุณไอร่ารู้ไหมครับว่ามันอยู่ที่ไหนครับ ใจเย็นครับใจเย็นทุกคนใจเย็น มันจะมีทั้งหมดสองจุดนะครับ จะอยู่ที่
อืม
บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออกและผู้โดยสารขาเข้าอยู่ที่อาคารหนึ่งทั้งสองจุดเลยครับผม ต่อไปก็จะมีบริการจองท่องเที่ยวที่พักทัวร์ที่พักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีบริการรับฝากสัมภาระนะครับผมโดยจะมีอัตราค่าบริการนะครับ คุณไอร่าคุณเบตตี้ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับจะเริ่มที่ เจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองครับ มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับจะเพิ่ม สอง ชั่วโมงละ สามสิบห้า บาทนะครับผม ส่วนการรักษาพยาบาลฉุกเฉินนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ จะมีให้เปิดบริการตั้งแต่ แปด โมงถึง ห้า โมงเย็นเลยนะครับ โดยที่จะอยู่ที่อาคาร หนึ่ง ชั้น หนึ่ง เหมือนกับที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เหมือนเช่นเคยครับ ต่อไปจะเป็นบริการไปรษณีย์นะครับ ก็จะเป็นบริการไปรษณีย์พื้นฐานตามที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ จะมีการส่งแบบ อี เอ็ม เอส ลงทะเบียนส่งพัสดุ มีสแตมป์มีสแตมป์สะสมแบบนี้นั่นเองนะครับ คุณไอร่าครับ
งั้นเรามาต่อกันเรื่องของการบริการอื่นๆในสนามบินกันเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ
Action
การบริการอื่นก็ยังมีบริการด้านการเงินก็ได้แก่ธนาณัติตั๋วแลกเงิน แล้วก็ Pay as Code ค่ะ บริการรับชำระค่าบัตรเครดิตนะคะ มีสินเชื่อค่าสาธารณูปโภคค่ะ บริการอื่นๆ ก็ได้แก่จำหน่ายรหัสเติมเงินของมือถือค่ะ ซองจดหมาย กล่องไปรษณีย์ค่ะ บริการรถสาธารณะ มีรถบัสรับส่งดอนเมือง แล้วก็สุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็มีรถแท็กซี่ค่ะ แล้วก็มีบริการรถเช่าด้วย แผนกรักษาความปลอดภัย การรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานนะคะ มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยพื้นที่ภายในท่าอากาศยาน ทั้งภายในอาคารผู้โดยสาร และพื้นที่โดยรอบทั้งภายในและภายนอกของเขตการบินค่ะ เราสามารถจำแนกได้เป็นงานต่างๆ ดังนี้นะคะ งานตระเวน งานจราจร และงานรักษาความปลอดภัยสถานที่ค่ะ ส่วนแผนกรักษาความปลอดภัยเขตปลอดอากรนะคะ ก็จะมีได้แก่งานจราจร งานออกบัตรรักษาความปลอดภัย และงานศูนย์ ซี ซี ที วี ค่ะ
อืม
สุดท้ายนะคะ Fire Fighting เป็นฝ่ายดับเพลิงและกู้ภัยของท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างคะสกู๊ปข่าววันนี้
เข้มข้นมากเลยค่ะคุณแอ
คุณเนล่า
มากเลยใช่ไหม
นา
ใช่ครับ ข้อมูลได้มาเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะช่วงที่ท่านผู้ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ครับมาพูดให้ฟังครับผม
อืม
ใช่แล้วค่ะคุณยีแทน
ใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบการนำเสนอสกู๊ปข่าวสั้นของ CHA-BO News วันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ถ้ามันยังมีอีกพวกผมก็จะกลับมาอีกนะครับ กับ CHA-BO News ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ โควิดยังอยู่ มีน้ำท่วมอีกอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระไล่น้ำท่วมด้วยนะครับ คุณ
ค่ะ
ชนะ
มีน้ำท่วม โควิดยังอยู่แขกรับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เชิญพิเศษ กินเงิน เดือนผมเนี่ยใจเย็น ครับใจเย็นทุกคนใจเย็น
Because they would never understand.
ไม่งั้นจะต่อย จบแล้วทุกคนหมดแล้วนะหนึ่งเนี่ยผมกี่ดีแท้นะ
ไปเลย
ไปเลย
โกโก้
เฟรมไคเซอร์